สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยน้ำว้าช็อกโกแลตกันนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากนำกล้วยน้ำว้ามาบดนะคะ นี่ตอนแรกเราใช้ส้อมบดค่ะ บดไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องไปสวมถุงมือแล้วก็ขยำเอานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ต้องขยำ เพราะว่ากล้วยของเราก็ยังไม่ได้สุกงอมมากนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้กล้วยที่สุกงอมมากๆเลยก็ได้นะคะ ขยำค่ะ ไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะคะ จากนั้นนำไข่ไก่2ฟองค่ะ มาตีกับน้ำตาลทรายนะคะ ตีจนน้ำตาลทรายละลายเข้ากันกับไข่นะคะ ต่อมาเราก็จะเติมน้ำมันลงไปค่ะ คนผสมให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เติมกลิ่นวานิลาค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนำกล้วยที่เราขยำไว้นะคะ มาผสมลงในส่วนของไข่ค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งนะคะ วันนี้ใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือค่ะ ตามด้วยผงโกโก้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ร่อนผสมลงไปในอ่างผสมที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จากนั้นคนผสมให้เขาเข้ากันดีเลยนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่เราใช้จะเป็นพิมพ์ขนาด 2 ปอนด์นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะแต่งหน้าเขาด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ เพื่อให้หน้าตาเขาดูน่าทานมากขึ้นนะคะ นำไปอบไฟบนล่าง 175 องศาประมาณ 30 นาทีนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย เรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันนะคะ ตอนที่เราเอามีดผ่านี่เนื้อน้องเขาก็จะเด้งดีมากเลยนะคะ รสชาติเนื้อสัมผัสก็จะคล้ายๆขนมตาลนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีเตาอบสามารถนำไปนึ่งได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องใส่ช็อกโกแลตชิพนะคะ นำไปนึ่งแทนค่ะ ลองทำกันดูนะคะ